พี่สาวใจร้ายไม่เอาอยากเปนกับบาทพี่สาวใจดีเม่อยากได้นี <Yes <Yes ้ได้สำหรือสิ่งไม่ใช่ปลากินไห้จินอีกอ่ะ ได้ไหมอด้เยจะไไปบบ้านี่ไหนได้เลยเจ้ากนจังเลยเค้กเนี้ยหมดอเ่กินให้หมดลพี่สาวใจร้ายจกินกั นนจี๋เจ๊ที่เหนียวชะมัดเออจบอะได้เร็วๆเลยพี่สาวใจดีพี่นะชอบไม่พี่สาวใจดีแบบนี้แหละนี่โค้ดเลยอยากพี่ให้อยากมีพี่สาวใจดีหรอก็อทำตัวดีๆด้นะได้ค่ะคุณครับ อยลืมกดติดตามสั่กนกระดิช่องคิดโอเคด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ